ใครเก่งก็เป็นดาววับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากมีฉันเกิดมาเป็นคน
อยากบินบนพื้นฟ้า
วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำหลอดไฟ
ใฝ่หาความงดงาม ก้อนเมฆและฟ้าครามไทยถามซึ่งความใน
ฟลูออเรสเซนต์ ที่เป็น
นกเอ่ยเลยลัดฟ้า
เอ่อ อะไรหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นหลอดไฟบ้านเราสมัยก่อนจะมี starter กับ ballast
ใฝ่หากำลังใจ บอกบอยบินลัดไป ไม่ยิ่งใหญ่ในสังคม
ก็จะมาทำเป็น จะเปลี่ยนหลอดแล้วกันครับเปลี่ยนหลอดจากหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์มาเป็นหลอดไฟ LED เพื่อให้ประหยัดไฟ
ใครเก่งก็เป็นดาว วับวาวให้โลกชม ผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากมีฉันเกิดมาเป็นคน
อันนี้โดยนายช่างครับ
อับจนในเสรี
วิธีการทำนะครับ
อยากบินไปไหนดี
<coughs> ก็คือ หนึ่งเอา
ให้พบที่ซึ่งสวยงาม
ballast ออกนะครับตัวนี้จะเป็นราง เขาเรียกว่ารางไฟฟลูออเรสเซนต์ที่เป็นกระจกนะครับที่เป็นแก้ว
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้ามเอาเปรียบและเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน
นี้จะเป็นหลอดไฟ LED เพื่อต้องการประหยัดไฟ สังเกต
จำเจ็บในดวงใจ
ตรงที่
บินไปแต่ในฝัน
หลอดไฟ แอล อี ดี จะมีสองชนิดนะครับ
กฎเกณฑ์เพื่อใครกันตัวฉันไม่เข้าใจ
ชนิดแรก ก็คือ ใส่ หลอดไฟข้างไหนก็ได้ เวลาเรา ดัดแปลงมาทำเป็น หลอด แอล อี ดี หรือราง แอล อี ดี มันจะมี สัญลักษณ์บอก L เข้า L N เข้า N ความหมายก็คือว่าอย่างเห็น สายนี้ก็คือ N นะครับ ฝั่งนู้นก็คือ L กับด้านไหนก็ได้ เดี๋ยวช่างจะติดตั้งหลอดให้ดูครับ เรา เรามาดูว่ามันจะติดไหม อ่าโอเค ติดตั้งเลยครับ อันนี้จะช่วยให้เราประหยัดกระแสไฟไม่เปลืองไฟ เพราะว่ายุคนี้สมัยนี้มาใช้หลอดไฟ แอล อี ดี แล้ว
ใครเก่งก็เป็นดาววับวาวให้โลกชมผู้คนเขานิยมสร้างสมความมากม
นั่นคีรับ
ฉันเกิดมาเป็นคน
ติดแล้วครับผม ไม่มีอะไรมากมายครับ
อับจนในเสรี
อันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆ
อยากบินไปไหนดีให้พบที่ซึ่งสวยงาม
L เราต่อ L เข้ามาหาฝั่งหนึ่งของขั้วที่มีสัญลักษณ์
หมอกหนาไม่เคยจางเส้นทางที่ฉันข้าม
อีกฝั่งที่เป็นนิวตรอนก็คืออีกฝั่งหนึ่ง ต่อไปนู่นครับ
เอาเปรียบและเหยียดหยามกีดกันจนไว้วัน
อันนี้ก็คือ เราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้หมายถึงว่าอยู่บ้านเราที่มีหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เราก็เปลี่ยนเป็นหลอดไฟแอล
จำเจ็บในดวงใจ บินไป แต่ในฝัน กฎเกณฑ์เพื่อใครกัน
อี ดี ค่าไฟจะลดขึ้นเยอะเลยครับ
ตัวฉัน ไม่เข้าใจ
อยากเปิดซึ่งดวงตา เหยียดขาขึ้นท้าทายอ่อนล้าจะบินไปให้ไกลสุดจนสิ้นแรงอยากบินไม่โรยรา
ติดครับประหยัดไฟ
ฟ้ายังมืดแดง
ลองกลับอีกข้างหนึ่งดูช่าง
คำนี้คงหมดแรงสิ้นลงที่ปลายทางอยากบินไม่โรยรา
กลับ ฝั่งหลอดไฟ เราจะมาดูว่าหลอดไฟหลอดนี้
แต่ฟ้ายังมืดแดง
แอล อี ดีมันสามารถ
คำนี้คงหมดแรง
กลับด้านได้ไหม นะครับ คือหลอดไฟ LED จะมีสองอย่าง อย่างหนึ่งไม่สามารถกลับด้านได้ อีกอย่างหนึ่งกลับด้านได้ อย่างเช่นหลอดนี้คือกลับด้านได้ ถ้าเราทำเสร็จหรือปรับปรุงหรือซ่อมรางไฟเสร็จ ถ้ามันกลับด้านแล้วไม่ติด ให้เอาขั้วนี้ไปฝั่ง L นะครับ ฝั่งปลายไฟ โอเคครับ เก็บเล็กเก็บน้อยจากทีมงานช่างใหญ่ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการซ่อมบอร์ด อินเวอร์เตอร์ สามแรงม้า เดี๋ยวเราติดตามคลิปถัดไปนะครับ